สวัสดีครับ พบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่สิงคโปร์ครับ นะฮะวันนี้พามารู้จักน้ำซาร์สี่นะครับ กระป๋องหนึ่งก็สั่งในร้านข้าวประมาณ เหรียญกว่าๆก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ ค่อนข้างแพง ถ้าแถวใต้เนี่ยจะรู้จักน้ำซาร์สี่นี่เขาเรียกน้ำซาร์สี่นะครับ ประมาณคล้ายๆรูทเบียร์เหมือนกับใช้ส่วนผสมอย่างหนึ่งคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่เชิงซะทีเดียว มาชิมกันครับ น้ำซาร์สี่ไม่ใช่โค้กนะ มันจะมีรสพิเศษของมันอยู่นะฮะ ถ้าคนคุ้นเคยเนี่ย จะชอบรสนี้ครับ แต่คนไม่คุ้นเคยบางทีจะบอกว่ารสชาติเหมือนเอายาหม่องไปละลายน้ำ ผมเข้าใจว่าเครื่องเทศอย่างหนึ่ง เครื่องปรุงอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนผสมนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ภาษาอังกฤษ เขาอาจจะไปใส่ยาหม่องบางยี่ห้อด้วย เป็นเครื่อง เครื่องดื่มยอดนิยมในมาเลสิงคโปร์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ภาคใต้ของเรา เหมือนรูทเบียร์แต่ไม่ใช่รสชาติไม่เข้มมันแบบรูทเบียร์ เรียกน้ำซาร์สี่ฮ่องกงก็มีนะครับ ซาร์สี่อาจจะเป็นภาษาจีนก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเรื่องนี้ แต่ถ้าใครมานะครับ แล้วก็มีโอกาสมาแล้วลองทานดูครับนะ น้ำซาร์สี่เนี่ยครับ ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับ ก็ เอ่อลองลองทานดูครับ ลองชิมอะไรแปลกๆดูนะครับ ก็พยายามเอามาฝากกันนะ ผมนี่ชอบมากเลย แบรนด์นี้ก็แพร่หลายทั่วไปครับ นะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W L T H I ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผมจากประเทศสิงคโปร์ นะครับ อยู่ที่ ถนนไซเอ็ดอาวีโรดนะครับ